ยันต์พระรามแผงศรหรือยันต์พระนารายณ์แผงศรดีทางด้านไหนใช้อย่างไรเหมาะกับคนอาชีพอะไรประเภทไหนวันเดือนปีเกิดอะไร ฟังคลิปนี้ให้จบเข้าใจเลยครับผมพร้อมบอกเล่าเรื่องของคาถาอาคมที่ใช้ในการปลุกด้วยฟังให้จบครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับผมมีช่องรายการสองช่องนะครับเป็นอาจารย์เอกธนกรฮวงจุ้ยรวยง่ายหนึ่งแล้วก็อาจารย์เอกธนกรฮวงจุ้ยรวยง่ายสองช่องสองนี้จะเป็นคลิปสั้นๆมีความหลากหลายครับฝากกดติดตามด้วยส่วนท่านที่อยากได้วอลเปเปอร์นะครับท่านสามารถที่จะขอวอลเปเปอร์นะครับที่เบอร์ทางด้านหน้านะครับส่วนคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปในทุกๆคลิปของผมท่านเหมือนได้ทำบุญร่วมกันกับผมนะครับเพราะว่าผมนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญครับสวัสดีครับผมอาจารย์เอกธนกรครับซินแสรวยง่ายฮวงจุ้ยรวยง่ายหรือว่าชื่อในแวดวงการสักยันต์คืออาจารย์เอกธนกรสำนักสักยันต์ปู่ฤาษีร้อยแปดบางซื่อครับวันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกัน ในเรื่องของยันต์พระรามแผงศรหรือว่ายันต์พระนารายณ์แผงศร ต้องบอกแบบนี้ครับก่อนอื่นนะก็ต้องขอบคุณคุณ ท่านผู้ชมนะครับที่เดินทางมาสักยันต์กับอาจารย์นะแล้วก็บอกอาจารย์ครับผมติดตามคลิปของอาจารย์ทุกๆคลิปเลยนะแล้วก็หาดูแล้วว่ายันต์พระนารายณ์แผงศรหรือว่าพระรามแผงศรเนี่ย ไม่มีเลยครับอาจารย์ช่วยทำคลิปนี้หน่อย ก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่ายันของพระนารายณ์แผงศรหรือว่าพระรามแผงศรเนี่ยจะมีความแตกต่างกันอยู่ นะถ้าเกิดว่าเป็นยันต์พระรามแผงศรเนี่ย จะมีสองกร นะแผงศรจะทำท่าแบบเหมือนคนยิงธนู หรือนะครับไม่ได้โน้มคันศรแต่ว่าก็คือถือธนูอยู่นั่นคือยันต์พระรามแผงศร ส่วนยันต์พระนารายณ์แผงศรเนี่ย ก็สังเกตง่ายๆครับว่าจะมีสี่มือหรือว่าสี่กร นะคาถานะครับที่อาจารย์เอามาลงในคลิปนี้เนี่ยจะใช้ร่วมกันได้ทั้งสองยันนะทั้งสองยัน คราวนี้ ยันต์พระนารายณ์แผงศรแล้วก็พระรามแผงศรเนี่ย ก็ต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้ว่า พระรามเนี่ยเป็นอวตารขององค์พระนารายณ์ ตอนที่ว่าในเรื่องของรามเกียรติ์หรือว่ารามายณะ นะฮะท่านผู้ชมที่ เคยดูในเรื่องของรามายณะเคยอ่าน นะในเรื่องของ การรบระหว่างพระรามกับยักษ์ทศกัณฐ์เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวรรณคดีนั่นเอง ทีนี้ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านก็เอามาผูกยันนะครับท่านก็มาผูกเป็นยันในเรื่องของความกล้าหาญห้าวหาญ ทีนี้ เมื่อเรารู้แล้วว่าเออพระรามกับกับพระนารายณ์เนี่ยคือองค์เดียวกัน แต่ พระรามเนี่ยคือมนุษย์สองมือ นะเรียนพระเวทอาคมมานะ คนที่ ฝั่งของคนที่ต้องคำสาปไม่ว่าจะเป็นยักษ์ไม่ว่าจะเป็นลิงอย่างเช่นหนุมานก็แล้วแต่ เมื่อมองเห็นพระรามเนี่ยในบางครั้งเนี่ยจะเห็นพระรามมีสี่กรก็เลยจะรู้ว่าโอ้พระรามนี่คือเป็นอวตารหนึ่งของพระนารายณ์ นะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่สักเป็นยันนารายณ์แผงศรก็จะเป็นสี่สี่กรสี่มือ ทีนี้วัตถุประสงค์ในการลงมันมีวันเดือนปีเกิดที่ต่างกันวิธีการใช้ที่ต่างกัน ยันต์พระรามแผงศร พระรามแผงศรเนี่ยคือคนที่เกิดเดือนธันวา นะพระนารายณ์ด้วยนะพระรามกับพระนารายณ์เนี่ยแผงศรเนี่ย คือคนที่เกิดเดือนธันวาเนี่ยจะลงดีหรือคนที่เกิดในราศีธนู จะลงแล้วดี นะจะดีเป็นพิเศษนะครับต่อมา คนที่ เอ่อเกิดใน วันที่ก็คือวันที่หนึ่ง นะวันที่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็เดือนมกรา นะนี่คือคุณจะลงแล้วค่อนข้างดี นะลงแล้วค่อนข้างจะดี ทีนี้ถ้าเป็นอาชีพนะครับอาชีพก็คือคนที่อาชีพเป็นคนที่ทำงานเขาเรียกว่า หาเป้าอ่ะนะหายอดหาเป้าตั้งเป้าอย่างเงี้ยนะให้นึกถึงอะไรดีให้นึกถึง เซลล์นะนักขายนะรวมทั้งคนที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับอาวุธต่างๆนะเป็นข้าราชการเป็นอาวุธเป็นฝ่ายปกครองอันพวกนี้ค่อนข้างดีนะครับหรือว่าคนที่เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นชนชั้นการปกครองคน หรือว่าคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นลูกคนโตนะครับหรือว่าเป็นคนที่หาเงินเป็นหลักนั่นแหละหรือว่าเป็นคนที่ทำอะไรอยากจะมีเป้าหมายอยากจะมีความสำเร็จ คุณสามารถที่จะลงยันยันนี้ได้ นะทีนี้พระคาถานะครับที่จะใช้กับยันต์พระนารายณ์แผงศรหรือว่าพระรามแผงศร นะครับมีดังนี้ก่อนที่จะท่องคาถานะครับอาจารย์ก็แนะนำว่าให้เตรียมธูปห้าเทียนห้าดอกบัวห้านะครับเขียนพระคาถาใส่ลงในสมุดนะครับแล้วก็ยกครูต่อหน้าพระพุทธนะครับท่องนะโมสามจบแล้วก็อธิษฐานว่าข้าพเจ้าขอทำการยกครูพระคาถาพระนารายณ์แผงศร นะหรือว่าพระพระรามแผงศรนะครับ ขอให้ข้าพเจ้าใช้พระคาถาเนี่ยปลุกเสกเลขยันต์ในตัวข้าพเจ้าเนี่ยได้เข้มขลัง นะก็อธิษฐานแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ท่องพระคาถาบทนี้ให้ขึ้นใจนะครับพระคาถาท่องว่าอวิสุ นุสสานุติ ลามะ มหาราชาชัยยะชัยยะ นารายะปะสิทธิพระวันตุเม นะก็ท่องสามหน นะครับท่องสามหนจริงๆแล้วท่องสามหนเจ็ดหนเก้าหน ท่องได้หมดนะครับคราวนี้ ในขณะที่เราท่องเนี่ยถ้าเราตั้งใจดีๆนะครับอักขระเลขยันต์ที่เราสักไว้ในตัวเนี่ยจะมีความรู้สึกมันร้อนวูบวาบวูบวาบขึ้นมาหรือว่าตรงตำแหน่งที่เราสักยันต์นี้ไม่ว่าจะสักน้ำมันหรือสักหมึกเนี่ยนะครับจะมีความรู้สึกเหมือนกับมันตุบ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 ในบางคนนี่คือขนลุกขนพองหรือว่าผิวหนังเนี่ยขึ้นมาเป็นแบบเม็ดขึ้นมาเป็นเม็ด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 แบบนี้เลยนะครับอาการของคนขนลุกนั่นเอง ทีนี้การใช้ ยัน นารายณ์แผงศรหรือว่าพระรามแผงศรเนี่ยใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับอาจารย์จะอธิบายแบบนี้การใช้ยันนี้นะครับมีวิธีการใช้หลายแบบ มีทั้งการต่อยตีนะครับการจะต่อยตีเนี่ยเขาก็ใช้เสกเป่านะครับลงบนสันหมัดนะแล้วก็ ต่อยตีไปบอกว่าโดนตรงไหนเนี่ยตรงนั้นจะแตกนะครับนี่คืออันที่หนึ่ง อันที่สองครับเขาบอกว่าในบางคนเนี่ยก็คือใช้ในเรื่องของการปราบพูดผีปีศาจ ก็เวลาที่เราเนี่ยไปนอนที่ไหนแล้วเหมือนกับถูกผีอำถูกผีหลอก ก็ให้ท่องพระคาถาบทนี้ขึ้นมาแล้วทำท่าเหมือนกับว่า แผงศร นะก็ปรากฏว่าใน ทำท่าเนี่ยทำท่าในใจนะทำท่าในใจเหมือนยิงลูกศรออกไปในบริเวณที่เราต้องสงสัยหรือบางทีเราไม่ได้ต้องสงสัยนะครับเราไม่รู้ว่าตรงไหนเราก็คืออธิษฐานว่า อธิษฐานแหงนแหงนขึ้นฟ้านะหมายถึงว่าทำท่า เอียงสี่ห้าองศาแล้วก็อธิษฐานว่าหากในห้องนี้มีวิญญาณอยู่เนี่ยขอให้วิญญาณเนี่ยจงหลีกหนีไปให้พ้นจากศรของพระนารายณ์นี่คือเป็นรูปแบบในการใช้งานอย่างหนึ่งหรือสมมติว่าเรามีเป้าหมายนะครับว่าเออเราอยากจะเก็บเงินเราอยากจะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ เราก็ท่องพระคาถาบทนี้นะ แล้วเราก็อธิษฐานบอกว่าข้าพเจ้าเนี่ยขอตั้งจิตอธิษฐานถึงพระรามแผงศรหรือว่าพระนารายณ์แผงศร ขอสิ่งนี้ที่ที่ข้าพเจ้าเนี่ยกำลังตั้งเป้าตั้งจิตนี้ ขอพรในเรื่องนี้ขอพรสิ่งนี้จงสำเร็จแก่ข้าพเจ้าด้วยฤทธิ์ด้วยเดชอำนาจ แห่งพระเลขและพยัญ ด้วยบุญบารมีแห่งองค์พระนารายณ์หรือว่าพระรามแผงศรหรือว่าพระนารายณ์แผงศร ก็ให้อธิษฐานแบบนี้ทำแบบนี้ทุกวันแล้วก็เดินหน้าทางโลกนะครับในสิ่งที่เรามุ่งหวังว่าเออเราจะทำสิ่งนี้สิ่งนั้นก็วางแผนแล้วก็ลงมือทำ นะการจะทำสิ่งสิ่งอะไรสำเร็จเนี่ย เราก็คือต้องทำทั้งทางโลกทางวิชาประกอบไปคู่กันเราจะมาสวดพระคาถาเราอยากจะเก็บเงินล้านแต่เราไม่เคยไม่เคยเก็บเงินเลย มันมันก็ไปไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเอาล่ะเราท่องพระคาถาเราก็ทำทางโลกไปด้วยครูบาอาจารย์จะบันดาลดลหาช่องทางหาโอกาสมาให้กับเราและในที่สุดแล้วคุณก็จะทำได้สำเร็จดังใจคุณ หวังดังใจคุณตั้งเป้านั่นเอง เอาล่ะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของยันต์พระรามแผงศรหรือว่าพระนารายณ์แผงศรถ้าคุณชอบคุณอยากจะสักยันต์คุณอยากจะทำพิธีนัดหมายกับอาจารย์ที่เบอร์ทางด้านหน้าอยากจะสักยันต์ดูดวงนัดหมายได้เลยนะครับอาจารย์เลือกให้ หนึ่งพัน บาทนะครับแต่ถ้าคุณเลือกเองก็ราคาตามจริงสำนักอาจารย์มีการสักยันต์แบบสายพ่อแก่ด้วยก็คือเป็นไข่ปลาจุดๆๆห้าร้อยบาทนะครับอาจารย์เลือกให้แต่ถ้าเลือกเองก็ราคาตามจริงเช่นกัน การสักยันต์ถ้าจะให้ดีให้ครูบาอาจารย์เป็นคนเลือกให้อย่ารู้มากเลือกเองดีที่สุดเชื่ออาจารย์นะแล้วมันก็จะโอเคแต่เราคิดว่ามันเนื้อหนังมังสาผมก็แล้วแต่คุณเลยสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้คุณประสบความสำเร็จขอให้คุณร่ำรวยสวัสดีครับ